สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับช่อง BussineK ช่องที่จะสอนการตลาดง่ายๆ ให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยที่ผมหายไปหลายสัปดาห์นะครับ เนื่องจากผมติดภารกิจต่อเนื่อง จนไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ แต่หลังจากนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยครับ
แล้วหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องการบริหารเวลาสำหรับนักธุรกิจนั่นเอง โดยทั่วไปแล้ว คนส่วนใหญ่นั้นคิดว่าทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด นั่นก็คือเงิน ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ ทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเขานั้น นั่นก็คือเวลานั่นเอง และผมก็จะอธิบายต่อจากนี้ว่า เพราะอะไรมันถึงเป็นเช่นนี้ เพราะคนเราทุกคนนั้นมีสิ่งที่มีเท่ากัน นั่นก็คือมีเวลา 24 ชั่วโมงใน 1 วันเท่ากัน และคนที่ประสบความสำเร็จจึงเป็นคนที่รู้จักการบริหารเวลา 24 ชั่วโมงของเขาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ซึ่งการบริหารเวลาที่ดีนั้นจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีความสุข และต่อมาผมก็จะพูดในเรื่องการบริหารเวลาหรือ time management นั่นเอง ผู้บริหารเวลาจะต้องแบ่งออกเป็น 4 ประเภท โดยเรียงจากลำดับความสำคัญของงาน และระดับของความเร่งด่วนของงานนั่นเอง โดยเริ่มจากข้อ 1 กันเลย นั่นก็คือ งานที่สำคัญและเร่งด่วนที่สุด เป็นงานที่มีความสำคัญมาก และมีความเร่งด่วน โดยต้องทำทันที เพราะถ้าไม่รีบทำให้สำเร็จ และจะมีผลเสียต่อหน้าที่การงาน หรือต่อครอบครัวของเราได้ จึงถือเป็นงานที่ต้องทำเป็นอันดับแรกๆเลยนั่นเอง ตัวอย่างของงานสำคัญและเร่งด่วนนั้นมีด้วยกันดังนี้ นั่นก็คือ เตรียมการประชุมในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเราต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ เพื่อให้เรามีเวลาในการตรวจสอบก่อนถึงวันพรุ่งนี้นั่นเอง ต่อมาก็คือ การโทรศัพท์ไปหาลูกค้า หรือการไปพบลูกค้าคนสำคัญ เพื่อขายงานในตอนบ่าย ซึ่งถ้าเราไม่ไปพบลูกค้าคนสำคัญนี้ เราอาจจะเสียลูกค้าคนสำคัญไป และรวมไปถึงรายได้ด้วยเช่นกัน ข้อต่อมาก็คือ การขอวีซ่า หรือการต่ออายุพาสปอร์ต เพื่อการจองตั๋วเครื่องบิน เพื่อใช้ในการเดินทาง และข้อสุดท้าย การไปซื้อของขวัญให้คนรักในวันเกิดของเขา เพราะถ้าเราไม่เตรียมของขวัญอะไรไปเลยให้กับคนรัก อาจจะทำให้เกิดปัญหากับคนรักได้นั่นเอง ข้อ 2 งานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เป็นงานที่มีความสำคัญ แต่ก็เก็บไว้ทำทีหลังได้ แต่ถ้าเผลอทิ้งไว้จนลืม ก็จะกลายเป็นงานสำคัญและงานด่วนแทน ดังนั้นจึงเป็นการดีที่เราจะไม่ละเลยในงานส่วนนี้ไปนั่นเอง ตัวอย่างของงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนั้นมีด้วยกันดังนี้ นั่นก็คือ การวางแผนงานประจำปี การทำรายงานประจำเดือน การวางแผนไปศึกษาดูงาน และโครงการใหม่ที่จะต้องออกเสนอในการประชุมเดือนหน้า งานนี้ถือเป็นงานที่มีความสำคัญต่อหน้าที่การงานมาก ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการวางแผนและศึกษาให้ดี อีกตัวอย่างก็คือ การจัดโปรแกรมเที่ยวกับสมาชิกในครอบครัว งานนี้ถือเป็นงานสำคัญที่เราจะใช้เวลาพักผ่อนและมีความสุขร่วมกับสมาชิกในครอบครัวของเรา จึงเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นเอง ข้อที่ 3 งานไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนั่นเอง ซึ่งงานนี้เป็นงานที่สามารถให้คนอื่นมาทำแทนได้ แต่ก็ต้องรีบทำให้เสร็จโดยเร็วนั่นเองครับ และตัวอย่างของงานไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนั้นก็มีด้วยกันดังนี้ นั่นก็คือ การประชุมย่อยระหว่างวัน การตอบอีเมลลูกค้าที่มีรายละเอียดมาก งานประเภทนี้สามารถฝากให้คนอื่นทำแทนได้ แต่ถ้าฝากไม่ได้ เราก็ต้องรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุด เลขตัวอย่างของหัวข้อนี้ นั่นก็คือ การจองบัตรคอนเสิร์ต หรือซื้อของไปให้คนในครอบครัวนั่นเอง ข้อที่ 4 งานไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน เป็นงานที่ควรทำในเวลาว่างนั่นเอง และตัวอย่างของงานไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนนั้นก็มีด้วยกันดังนี้ นั่นก็คือ การตามติดข่าวดารา การเปิดช้อปปิ้งออนไลน์ เช็คข่าวเพื่อนๆใน Facebook และหาซื้อของที่คนไม่สนิทฝากซื้อนั่นเอง ซึ่งสไลด์นี้ผมก็จะพูดเรื่องความสำคัญของการบริหารเวลานั่นเอง ข้อ 1 ช่วยให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ลดการเสียเวลาในการทำสิ่งที่ไม่จำเป็น ข้อ 2 ช่วยให้มีเวลากับงาน คนสำคัญและสุขภาพจิตมากขึ้น และข้อ 3 ช่วยให้มีเวลาทำหน้าที่ต่างๆ ที่รับผิดชอบทั้งเรื่องงาน ครอบครัว และสุขภาพได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ข้อ 4 ช่วยให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต เพราะคนที่บริหารเวลาได้ดี จะรู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่า และจะนำไปสู่การมีความสุขใจและความสบายใจนั่นเอง ข้อ 5 ช่วยให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ทั้งในหน้าที่การงาน ชีวิตส่วนตัว และสุขภาพนั่นเอง บทสรุปของการบริหารเวลานั้นมีด้วยกันดังนี้ เป็นการแบ่งเวลาตามความสำคัญของงาน และตามความเร่งด่วน การบริหารเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง และข้อสุดท้าย การบริหารเวลาเป็นสิ่งสำคัญ และมีประโยชน์ต่อชีวิตเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง
เอาล่ะครับ เนื้อหาของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่ท่านใดที่ต้องการติดตามเนื้อหาดีๆในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BussineK ของเราด้วยนะครับ
และก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ไป ผมก็จะทิ้งคำคมของอเลลาเคียนไว้ให้นะครับ นั่นก็คือ Time is life, therefore waste your time and waste of your life, or master your time and master your life. เพราะว่าเวลาคือชีวิต ดังนั้นจะเลือกปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างสูญเปล่า แล้วใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า หรือจะใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เพื่อใช้สร้างคุณค่าให้กับชีวิต คลิปนี้ผมก็จะจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ